Wee. Whoa. Whoa, whoa, whoa. It's moving so slow. That is very big. Whoa. I can't go in there, okay? Whoa, whoa, whoa. Baby, I'm trying to stand on the wood. Whoa. หนูหน่อย
ข้ามมานี่เราลูก
ไม่เอาหนูกลัวหนูจะตก
ไม่ตกลูก
เอาก่อนอย่าบินไปนะ
Maddie, go over the bridge.
อือหือ ข้ามมาเลยลูก ค่อยๆมา เดินมาเดินมาเดินมาลูกแม่รออยู่แล้ว
แต่หนูไม่ได้เหยียบขี้วูนะแม่จ๋าเพราะหนูเหยียบขี้วูอยู่ใช่ไหม
ใช่ แต่หนูไม่ตกหรอกลูก
เพราะหนูจะวายอยู่ใช่ไหม
ใช่ เกือบถึงแล้วลูก เห็นไหม <laughs>
ทำได้แล้วค่ะแม่ หนูไปเป็นแล้วค่ะแม่จ๋า ตกแล้ว เว้ย ว้าวช่วยหน่อยจับได้ไหมเดี๋ยวหนูตกเว้ยว้าวเว้ย Look like he's standing on a tree.
อือหือ
Oh, some water. I need to get off of here. มันไม่สวย ไม่ได้ขอช่วยหนูหน่อย Whoa, whoa, I'm brave. Look it. Whoa. Whoa, somebody came out. หนูชวนให้สนุกสนานเลยนะ จะวนไปหาแม่แล้วนะแม่คะหนูมันได้ไหม
ได้
โอเคค่ะ ค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคค่ะ
มันสูงจังอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่รอข้างล่างนะ มาแล้ว
โอเคค่ะ โอ้ย น่ากลัว ทำแบบนี้เพราะหนูอยากเกิดแบบอยู่โอ้ย มันกระตุกเลยโอ้ย หนูถึงแล้วหนูถึงแล้ว
หนูขึ้นเองเลยเหรอลูก
ไม่ใช่สิหนูทำแบบนี้กับ จับ นี้กับ ขึ้นมาตรงนี้
หรออ่ะป่าป่าป่า
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
โอ้ย ไม่ใช่
จับดีๆนะ
ท้องเรา
ไป
เพราะมีน้ำอยู่
อือหือ
โอ้ย หนูเกือบตกข้างในบูแล้ว บ๊ายบายแม่ไปแคสใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวหนูอยู่ในเมนูไม่ใช่เอาซ้ายนะ
โอเค
เมื่อกี้หนูไม่อยู่ตรงนี้เลย ทำไมหนูไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ กระเป๋าแม่กับกระเป๋าหนู
ใช่
อุ้ยสวยเลย
ไม่เป็นไร
ไม่จับนะ
อ่ะฮะ
เจ็บก้นจัง หนูเจ็บก้นจังไม่ไหว แม่จะไว้ดีนะต้องช่วยเลย หนูกลัวนิดหน่อยแม่จ๋า ไม่ต้องแค่ช่วยนะ
โอเค
หนูไปเองได้ ให้หนูไม่อยู่ตรงนี้อ่ะแม่จ๋า ให้หนูไม่อยู่ตรงนี้
ลองใหม่ไหมล่ะ เอาไหม
โอ้ยหนูฉี่ เฮ้อ บูดิ โอ้ย
<laughs>
เสียจังเอาอีก
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่
พ่อไทยวงหนูอยู่ด้วย แม่มีแบบนั้นไหม แม่จะไม่ต้องแคสเลยนะ
โอเค
ไม่อยู่ใกล้หนูด้วยนะ
ไม่ต้องอยู่ใกล้ด้วยเหรอ
อือฮะ
แล้วหนู
คนเดียวหนูชนแน่
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย เอ้ย โอ้ ไม่ได้ตรงนี้เลยอ่ะแม่จ๋า แม่จ๋านี่ของอะไรอ่ะแม่จ๋า นี่ของอะไรอ่ะ โอ้มันของไปไอศครีมใช่ไหม ไอศครีมไอศครีม
Are you selling or am I selling? หนูขายหรือแม่ขายลูก
แม่ค่ะ ไอศครีมนะเขาเรียกว่า lemonade lemonade
โอเค
lemonade lemonade Who want a lemonade?
Mommy mommy
What flavor do you want?
น้ำมะนาวหนูมี flavor ด้วยเหรอลูก
อือฮึ
มีรสอะไรบ้างคะ
มีช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลตน้ำมะนาวเหรอลูก
นี่ค่ะ อันนี้คือช็อกโกแลต
แล้วมีอะไรอีก
มีที่ top ด้วย
ท็อป
กินสิ
กี่บาทคะ
5 บาท
อ๋อจ่ายเงินก่อน5 บาท อะไรลูก
อีกได้ไหมมัน5 บาท เอาเยอะได้ไหม
เออ แล้วแม่ให้หนูไปเท่าไหร่เหรอลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ฮะไม่ใช่นะ นี่คือไอศครีม แต่นี่คือของอะไรอ่ะ
หืม
นี่ของ ABC ใช่ไหม นี่ของ ABC ใช่ไหม
อ๋อ ไม่ใช่ลูกไม่ได้ไว้เขียน
มันของอะไรอ่ะ
มันเป็นเหมือนร้านไง ดูสิของ playground นั่นแหละสนามเด็กเล่น ไปปีนไป ไปลงสไลด์ไปลูก
เอ๊ะจัง บ๊ายบาย
มาหาแม่ก่อนเร็ว
ไม่สีแดงจังอ่ะ ว้า มันจะลื่นไหม หนูไม่รู้มันจะลื่น เฮ้ยทำไมไม่ลื่นเลยไม่กว่าใช่ไหม หนึ่งสอง โอ้ทำไมไม่ลื่นอ่ะ
<laughs>
มันไม่ลื่นเลยอ่ะ
รองเท้าอะลูก
ฮะ หนูไม่ดังทำไมอ่ะมันจะลื่น หนู
อิ่มไหม
ยังไม่อิ่มปากแม่หมูนะ Daddy will help me because I'm just a little bit small.
All right, ready to show mommy how you do it? All right, hold on. Ready? One hand.
I'm going one hand like this,
Yep.
and one foot, <laughs> and one foot,
Ready? Ready? Ready?
one foot and two hands,
Cross your legs.
and do like this, cross my leg,
Hold tight. And go.
and do like this.
Oh!
Keep going.
And do, can you do that?
Oh!
I did it by myself.
Yeah! Yes!
Got to show mommy how. Ready?
I'm going to do like this,
Yep.
and do like whoa, whoa, whoa.
Okay, cross your legs.
Oh!
Hold tight.
And cross
Hold tight and go.
and hold tight.
Wow!
<laughs> Slowly.
Oh my goodness!
Oh my goodness! Can I stay here?